สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องครับ มื้อนี้แอดมินก็สิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาตามแนวทางของน้องแทนนะครับ เนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นวันพระนะครับ ช่วงเช้าแสดงว่าน้าจอยต้องพาน้องแทนไปไหว้ปู่ขาวนะครับ ปกติแล้วคันได้นี่น้าจอยเพิ่นก็สิฟ้าวบอกนะครับ แต่ว่าแอดมินก็ได้ข่าวแล้วว่าน้าจอยพาลูกไปไหว้ปู่ขาว แล้วก็ได้แนวทางมาหางเดียวน้องแทนเป็นผู้เว้าขึ้นไปเองเลย หางเดียวว่าซั่นจะเป็นตัวใดไปฟังเบิ่งนำกันนะครับ
มือละเด้อค่ะ ขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณค่ะ
มื้อเช้าพาลูกไปหยังคือได้ไปหาปู่ขาว
อ่ะเออซื้อดอกไม้ไปให้เพิ่น
มือมือที่ไปไหว้บ่มีแมันบ่
แม่นค่ะบ่มี
บ่บ่มีดอกไม้บ่มีพวงมาลัยแมันบ่
ค่ะ
เพราะว่าอั่นแม่ค้าบ่ทันมาขายเนาะ
แม่นค่ะ
ก็เลยบ่ได้ไปบ่ได้พวงมาลัยบ่ได้หยังไปไปไหว้แต่อันน้ำกับผลไม้แม่นบ่มื้อนั้น
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มันมื้อเช้านี่เลยเอาพวงมาลัยไปบ่
แม่นค่ะ
เพราะว่าตอนหน้าเขาไปเห็นห้อยจุดธูปอยู่
แม่น
ธูปกับบ่ทันได้ใหม่หมดเด้
นะคะ
เพราะบ้านเพิ่นว่าน้าจอยจุดมั้งน้าจอยเขามาหยังบ่รู้เห็นแต่เพิ่นออกไปสวนทางกันว่าซั่นน้องแท่นกลับไปนำบ่
แม่นค่ะไปนำกัน
น้องคาดกลับไป
แม่น
โอ้ยเหี้ยไปยกมักติกัดเด้
บัดนี้เพิ่นว่าจังไดบ่
เพิ่นว่าปึ๊บปึ๊บไปฮอดปึ๊บเพิ่นกะกราบลงปึ๊บเทียหนึ่ง
น้องแท่นน่ะ
แม่น
อืม
แล้วก็ว่าเก้าหนึ่งมัน
เออ
ฮะ
เก้าหนึ่ง
เว้าสองตัวเลยบ่
แม่นเก้าหนึ่งคือคือมันว่าเก้าสิบนั่นแหละเก้าหนึ่งมันว่า
อันงวดเก้าสิบว่าเก้าที่รอบแรกว่าเก้าศูนย์เนาะ
แม่นค่ะ
ว่าเก้าศูนย์บัดมือเลขออกจะพาลูกไปไหมแต่ละครั้งนี่ไปในลูกแอวไปเจ้าจังได้ไปเนาะ
แม่น
บัดนี้มือเลขออกเพิ่นว่าเก้าสิบเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นบ่ได้ว่าเก้าบ่ได้ว่าเก้าศูนย์เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้เว้าเรื่องงวดผ่านมาเนาะ
แม่น
แต่ว่ามือเช้านี่ไปเพิ่นว่า
เก้าหนึ่ง
ชัดเจนว่าพี่น้องมาเนี่ยเก้าหนึ่งมือที่หน้าจอยไปไปไหว้ปู่มุข่อยไปทายถ้ำก็มี เอฟ ซี หลายท่านหลายคนคอมเมนต์มาว่าแอดมินไม่รู้มาทำไม มาให้น้องเสียสมาธิทำไมไม่ปล่อยให้น้องมากับแม่เขาจะถึงจะแม่นแอดมินแอดมินไม่รู้มาถ่ายทำทำไม
โอ้ยอย่าจกปาก
<laughs> มันกับบ่รู้สิเว่าจังใดแม่น่าจอย
อย่าจกปากละ
ความหมายบ่ข่อยอยากไปถ่ายให้เห็นบรรยากาศเฉยๆก็บ่ได้ไปเร่งไปหยังดอกก็แล้วแต่เพราะว่าก็สิมาตามอีกอยู่นั่นแหม่
เออ แล้วว่าเก้าหนึ่งแล้วว่า
อืม
กราบลงปึ๊บเทียหนึ่งอันไปอันจุดทูปกราบลงปึ๊บเทียหนึ่งเก้าหนึ่ง
อื ม เว้าซ้ำนี่
แม่น
แล้วเพิ่นก็บ่ได้จับอีหยังเลย
บ่ได้จับหยังเลย
บ่ได้เล่นไก่บ่ได้บ่ได้เล่นปิงปองแล้วก็แล่นเล่นตามภาษา
บ่ได้เล่นไข่หยัง เนาะค่ะเนาะ อันปึ๊บไปฮอดเนาะก็มีแต่ว่าปู้ปู้ก็กราบลงปึ๊บเทีนึงก็ว่าเก้าหนึ่งเลยเนาะ
อื ม นี่นะของแท่น เพิ่นบ่ได้อั่นแอวกินน้ำแดงน้ำปูบ่มื้อเช้า
อืม
บ่ถามกินเลย
เมื่อถามกิน
อืม
มีแต่ว่ากินบ่มีแต่ว่า
อืม
กินไปกินไปมีแต่ว่ากินไปกินไป
อืมแปลกเนาะ
ขึ้นขึ้น ขึ้นไปเทิงผ้าขาวไปไปไปนั่งอยู่ข้างๆ ก็นั่งเพื่อนก็นั่งว่าโอ้กินไปกินไป ถามกันว่าที่ไหนกินไปกินไป
ถามไผ
ถามถามมันหลวงปู่ขาว ไปนั่งข้างกันขึ้นขึ้นไปเทิงกันกินไปกินไป
อืม โอ้เพิ่นไปนั่งข้างปู่แล้วเพิ่นถามปู่ว่ากินไป ที่ว่าน้ำเพิ่นเอาไปถวาย <laughs> โอ้ย
กินไปกินไป
อืมถามปู่แล้วเพิ่นจังลงมานั่งเดี๋ยวเพิ่นจังบอกว่าเก้าหนึ่ง
แม่นค่ะ
อ่าพี่น้องชัดเจนพ่อบัดนี้ นะคะ เพิ่นไปกับแม่เพิ่นสองคนสามคนกับน้องคาดเนาะ
แม่นค่ะ
ตามภาษานี่ไปรอบใดต้องไปสามคน แม่ลูก
แม่น
ลูกสองแม่หนึ่งเป็นสาม
แม่น
ก็ยืนยันเป็นเก้าหนึ่ง มือที่ไปไหว้มือก้อนน่ะเนาะ อ่าน้าจอยไปกับนนทิยากับทีมงานเข้าไปน้ำกันไปไหว้กับแม่กง เพิ่นก็มีแตะว่าเก้าเนาะ
แม่นค่ะ
ที่ว่าเพิ่นนั่นที่เจ้าว่าตอนรอบก้อนสิไปไหว้นี่มันเจ้าไปกวาดก้อนนั่นบ่
แม่นค่ะ
ไปกวาดไปทำความสะอาดก่อน น้องเขาก็เลยว่าเก้าแล้วเขาก็โยนลูกปิงปองลงมันบ่
แม่นค่ะ
ลูกปิงปองลงมามันเป็นเลขหนึ่งมันบ่
แม่นค่ะ
เฮากับว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอยู่มันบ่มื้อนั้น
แม่นค่ะ แม่น
อืม บัดมื้อนี้ หมู่ข่อยบ่ไปนำ
แม่น
ทีมงานบ่ได้ไปจักคน
แม่น
เจ้าไปแต่กับลูกเจ้าสามคน
แม่น
เพิ่นเว้าออกมาเลยว่าเก้าหนึ่ง
แม่น
อันลูกเจ้าว่าเก้าแม่นบ่บ่จับปิงปองโยนข่อยก็ตีว่าเก้าหนึ่งเพราะว่าลูกเจ้าเป็นเด็กน้อย
แม่น อัน กะกราบลงปุ๊บเล่ากับว่าเก่าหนึ่ง
อืม โอ้ยขอบคนกิ้งลูกเลยนะจอยข่อยอยากให้ได้จังซี่ล่ะ มันจังบ่หลายตัว เพิ่นจังบ่มาคอมเมนต์ว่าทีมงานเฮาไปมั่วๆไปอันนี้นะกับก็มีก็มีคนฮักคนชอบนนทิยาเข้าใจอยู่ค่ะอยู่จุดนี้ต้องมีการถือด่าบ้างก็บ่เป็นหยังค่ะ รับได้เสมอนะคะ ทางช่องเฮารับได้หมด บางครั้งก็มีทั้งคำชม บางครั้งมีทั้งคำติชมมาก็เข้าใจอยู่ว่า คนที่จะลงทุนนี่ เพิ่นต้องการเอาเด็ดเด็ดเอาเช็ดชัด เอาเจน เอาชัดเจน เพิ่นจังสิกล้าลงทุนแม่นะจอย เพิ่นก็เลยบ่อยากให้หมู่ข่อยไปมั่วกับหมู่เจ้าข่อยก็เข้าใจอยู่แต่ว่าข่อยก็อยากไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่าน้องเขาสื่อสารกับปู่นี่เด้อปู่ขาว
แม่น
อยากอธิบายตรงนี้นะแม่แต่ว่าผู้ลางคนก็บ่อยากให้เฮาไป
แม่น
ย่านเป็นเลขหลายโตแต่สรุปแล้วเจ้าไปก็ลูกเจ้าสามคนก็ยังเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งใช่มันบ่ค่ะเพิ่นมาเก้าหนึ่งเนาะ
แม่น แม่น
ตัวเน้นคือเก้าหนึ่งนนทิยาเขียนกลับให้ หนึ่งเก้าแต่ว่าอันขาแม่นหน้ายังก็หน้ารวยเนาะขาแม่นหน้ารวยมานำหน้ารวยสิเฮ็ดจังซี่เด้
เราสิวงกลมหมดไง
เราสิวางสิเราสิว่าวงกลมใหญ่ๆให้มันออก <laughs> เราว่าผมวงให้ใหญ่ๆให้มันออกหน้ารวยเราสิว่าจังซี่แต่ว่านนทิยาก็เท่าที่เฮ็ดได้เฮ็ดซั่นนี่ เลขหางเดียว แต่ว่าตามที่เจ้าสังเกตน้องแทนนี่ เลขเขามันเคยตีลังกาบ่
เคยตีลังกาอยู่ รอบ
เก้า
รอบหนึ่งน่ะ
บ่
แมน
เก้าเคยเป็นหกอยู่บ่
แมนเคยเป็นหกอยู่แต่ว่าส่วนมากมัน มันสิบ่ค่อยเป็นดอก
อืมสิบ่ค่อยเป็นงวดนั้นว่าเจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้าอยู่เด้
แมน
งวดที่ผ่านมาเก้า เอ่อ เก้าศูนย์กับเก้าศูนย์อยู่เนาะ
แมน
ก็บ่ได้เป็นหกศูนย์เนาะ
บ่ค่อยตีลังกา
อืม แล้วเมื่อคืนจะฝันอีกบ่
บ่ฝันเลยเมื่อคืนนี่
มื้อมื้อนั้นที่สัมภาษณ์อยู่อยู่หน้าภูเขาเจ้าว่าฝันว่าได้เข้าเฝ้าเนาะ
แม่นฝันอันต้องงวดนั้นฝันว่าได้เข้าเฝ้า
ฝันดีเนาะ
แม่น
ฝันว่าได้ไปเข้าเฝ้าราชการที่
ที่สิบ
ที่สิบเข้าเฝ้าอยู่ใน
เรา เรานั่งผู้เดียวเลยเนาะ
บ่
ก็เข้าไปเลยแล้วนั่งอยู่โต๊ะผู้เดียวก็ข้านเข้าไปเลย
อืมเพิ่นได้เว้าหยังนำเจ้าบ่
บ่เพิ่นก็นั่งอยู่ซื่อก็ได้ได้กราบเพิ่นแล้วก็ออกมา
อันมีคนคอมเมนต์มาอยู่เด้ ว่าน้าจอยอย่าซื้อเด้อ
เป็นหยัง
เพิ่นว่าน้าจอยถ้าเอาเงิน เอฟ ซี รถเจ้าอย่าซื้อเด้อน้าจอยว่านะ ย่างซื้อเจ้าก็บ่เกินยี่สิบบ่แม่นบ่น้าจอย
แม่น
เจ้าบ่เคยซื้อเลขหลายแม่นบ่
แม่นบ่เคยซื้อ
คันลอตเตอรี่แม่นบ่
แม่น
รู้สึกว่าค่ะข้อยจำบ่ผิดเจ้าถือยี่สิบบาทบ่แม่นติเก้าศูนย์น่ะ
แม่นถือยี่สิบบาท
<laughs> ย่างย่างเกินก็บ่เกินนี่แม่นบ่เท่าที่เจ้าซื้อเนาะ
แม่น บ่เกินนี้
เอฟ ซี ว่าน้าจอยอย่าซื้อเด้อให้แต่ เอฟ ซี ซื้อก็พอแล้ว <laughs> อ้าวก็ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ที่รอบนี้เอามาให้เป็นรอบที่สามเป็น เอฟ ซี ไม่ออกนามอยู่จังหวัดอุดรสองร้อยบาทถึงมือน้าจอยแล้วนะคะ เพิ่นก็ยืนยันว่าเพิ่นพาลูกเพิ่นไปมื้อเช้านี้เอาพวงมาลัยไปไหว้ปู่เพราะว่ามื้อนั้นไปไหว้น้ำไหว้ผลไม้บ่มีพวงมาลัยเพราะว่าแม่ค้าบ่ได้มาขายนะคะ ไปไหว้ปู่แล้วก็จุดธูปบอกปู่ลูกเพิ่นก็ไปนำลูกเพิ่นก็ยืนยันเว้าโตเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะน้าจอยเพิ่นเป็นคนตรงๆนะคะเว้าจังใดก็ว่าจังสั้นทุกอย่างไม่ได้บ่ได้แต่ง
แม่นค่ะ
บ่ได้แต่งเว้าเองเลย
เว้าเอง
แล้วเพิ่นก็แล่นเล่นของเพิ่นตามภาษานี่
แล้วก็แล่นเล่นอ้อมๆแล้วก็ ปะก็ชวนเมีย แล่นเล่นจะเข้าก็ชวนเมียเลยมา
อื
ปะเมีย
ม
วางสิแล้ว
บ่ที่แรกนี่เป็นนางขางปู่ถามปู่ว่ากินไปไหม
ขึ้นไปปุ๊บไปจอดรถปุ๊บแล่นขึ้นไปปุ๊บไปนั่งข้างปู่ก็ว่า กินกินไปกินไป
อืม
กินไป
ความหมายเพิ่นสิว่าอันเอาน้ำมาถวายเอาผลไม้มาถวายได้กินไปสิประมาณนี้เด้เนาะเพราะว่าเด็กน้อยสองขวบสองขวบพอได้ก็ลูกเจ้านี่
แม่น สองขวบ
น้องแท่น
สามเดือนแล้ว
แน่สองขวบสามเดือน แปลกเนาะ
กินไป
อื
<laughs>
มปู่มันก็สินางยิ้มอยู่เนาะอืมมีการไปถามว่าได้กินไปเนาะ
กินไป
เพิ่นสิเว้ายาวบ่ได้เนาะก็สิว่ากินไปกินไป
แม่น กินไป
อืม
แล้วบัดนี้ก็ลงมากราบปึ๊บอยู่หน้าอยู่หน้าไหนั่นล่ะ
อ่าอ่า
ลงมากราบกราบปึ๊บเก้าหนึ่งเว้าเที่ยเดียวได้เก้าหนึ่งแล้วเลยไปเลยบัดนี้
อืม
คือว่าเก้าสิบนั่นล่ะเว้าเที่ยเดียวก็ไปเลยคือกัน
แบบเดียวกันเลย
แม่น
น้องแทน้องคาดก็ได้ยินคือกันนั่นบ่
แม่นเนาะเนาะเนาะค่ะเนาะ
อืมเราข้ามเดียวกันอ้าวให้ เอฟ ซี ส่งมานำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฝ้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลขหางเดียวเก้าหนึ่งนะคะให้โชคให้หมานให้ได้เฮดังๆให้รวยยกซ่องใส่ปีใหม่เด้อปีใหม่ไทยคือสงกรานต์นะคะ ขอบคุณนะจอยหลายๆนะคะที่หาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี โชคดี